สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเก่งก่อนเกมเราเจอกันเป็นประจำเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นวันศุกร์แล้วนะครับโปรแกรมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้กลับมาเตะแบบเต็ม steam นะครับเพราะว่ามันมีหลายทีมที่เตะล่วงหน้าไปแล้วโดยเฉพาะทีมที่ต้องลงเล่นใน เอ เอฟ ซี Champions League แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในช่วงนี้นะครับจะเป็นโปรแกรมนัดสำคัญในโซนท้ายตารางซะมากกว่าแล้วก็เดี๋ยวจะมาเตะพร้อมกันอีกทีนึงเนี่ยคือวันที่สี่พฤษภาคมเป็นเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ฉะนั้นเนี่ยหลายๆคู่นะครับมันจะมีคู่ที่อยู่ในกลุ่มเรดโซนที่ต้องลุ้นกันโดยตรงและก็จะมีทีมที่กำลังลุ้นโควต้า เอ เอฟ ซี Champions League ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงกันเลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครติดตามเรื่องของลอสนาดูบูย่าซึ่งก็มีข่าวพัวพันกับหลายๆทีมที่ลือกันไปลือกันมาแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่านะครับว่าความชัดเจนเนี่ยมันจะไปลงที่บุรีรัมย์ด้วยเหตุผลเพราะอะไรและก็เดี๋ยวพูดถึงที่มาที่ไปทั้งหมดเลยนะครับว่าทำไมสุดท้ายแล้วเนี่ยอิชิอิถึงเห็นพ้องต้องกันกับคุณเนวินชิดชอบไอ้เรื่องนี้แฟนๆบุรีรัมย์นะครับกด Subscribe ไว้รอได้เลยสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับคิดไซด์โค้งนะครับส่วนคนที่ติดตามดูอยู่แล้วเดี๋ยวตลาดซื้อขายเริ่มมาแล้วครับผมคิดว่าคงจะต้องมาทำกันตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้วอร์มเครื่องไปในตัวด้วยผมว่าตลาดรอบนี้สนุกแน่นอนและเดี๋ยวเราจะมา discuss กันด้วยเรื่องของโควต้าห้าบวกหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำแยกเป็นคลิปคลิปหนึ่งไปเลยแล้วเดี๋ยวไลฟ์เพื่อคุยกันเลยให้ครบทุกมิติว่า เอาสรุปแล้วเนี่ยในเชิงธุรกิจไปได้ในเชิงการพัฒนามันจะไปได้หรือไม่ได้นะครับอันนี้น่าสนใจที่สุดเลยอ้าวกลับมาที่เรื่องนี้ก่อนเอาโปรแกรมการแข่งขันแล้วก็บอลลีกในปีนี้ให้มันรอดไปก่อนแล้วกันนะครับและเหมือนเดิมสมาชิกของคิดไซด์โค้งคนไหนที่ยังลังเลอยู่นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาคุณจะดูบอลสนุกขึ้นถ้าคุณกินโกหมึกเป็นไงเข้าเรื่องได้ง่ายไหมขายเก่งเป็นธรรมดาของผมอยู่แล้วก็เป็นว่าของดีไม่ต้องพูดเยอะนะครับสมาชิกเก่าๆรู้กันอยู่แล้วอยากกินปลาหมึกคุณภาพดีนะครับไปซื้อในห้างเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อพูดกันตามตรงไม่ต้องโลกสวยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยโกหมึกคือแบรนด์ที่สนับสนุนวงการฟุตบอลไทยฉะนั้นเราก็ดูแลเขาคืนด้วยเม็ดเงินที่เราสามารถจะซื้อได้ซื้อไหวและเน้นย้ำนะครับว่าออเดอร์ตอนนี้นะครับสามร้อยบาทคุณสามารถมีโอกาสลุ้นของรางวัลเพิ่มเติมได้ทั้งเสื้อของสโมสร บี จี ในเกรดแฟนบอลมีของที่ระลึกจากโกหมึกแล้วก็ของ บี จี แถมเพิ่มเติมให้ด้วยแล้วก็มี gift set แบบนี้แจกเพิ่มให้อีกสองเซตหลังจากที่ทุกสัปดาห์แจกอยู่แล้วห้าเซตนะครับให้ถึงบ้านของทุกๆคนเลยและที่สำคัญนะครับเสื้อตัวนี้คิดไซโค้งที่สั่งผลิตไปอีกหนึ่งล็อต ผมตามอยู่ติดๆเลยนะครับและมันจะมีของจำนวนหนึ่งที่เอาไว้แจกให้กับผู้โชคดีที่ซื้อของเอาเป็นว่าภายในสิ้นเดือนนี้นะครับใครที่ซื้ออยู่ประมาณพันกว่าบาทแล้วยังไม่ถึง สองพัน เนี่ยปิดจ็อบให้จบให้ครบ สองพัน เดี๋ยวผมแถมเสื้อตัวนี้ให้มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนระบุไซส์มาได้เลยส่งให้ถึงมือสำหรับคนที่ซื้อยอดโกหมึกนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครบ สองพัน บาทในรอบบินเดือนนี้นะครับก่อนวันที่สี่พฤษภาคมที่เราจะไปดูบอลนัดสุดท้ายกันระหว่าง บี จี กับชลบุรีถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูความเคลื่อนไหวของไทยลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้กันครับผมเริ่มต้นในวันเสาร์ก่อนแล้วกันนะครับหกโมงเย็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดรอรับการมาเยือนของโปลิสเทโรถ่ายทอดสองช่องทางทีวีดูที่ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็ เอ ไอ เอส Play เหมือนเดิมช่องทางออนไลน์เชียงใหม่ยูเนี่ยนะครับอันดับสุดท้ายของตารางก็ตกชั้นไปเรียบร้อยทางโค้ชจับสุรชัยจิรศิริโชติไม่มีปัญหานักเตะติดโทษแบนสามารถจัดเต็มเพื่อสั่งลาเกมนัดสุดท้ายในบ้านได้เต็มที่ระบบการเล่นเป็น สามสี่สาม นะครับผู้รักษาประตูไพโรจน์เอี่ยมมากเฝ้าเสาแผงหลังสามคนรณพีเชยคำดีศิริศักดิ์ไฝดงแล้วก็เอฟซันพาทริซิโอวิงแบ็กฝั่งขวาสุรวิทย์โลกาวิทย์ฝั่งซ้ายเป็นกรกฎวิริยะอุดมสิริมิดฟิลด์ธนวิทย์ธนศิพัฒน์จับคู่กับบวรตาปลาแดนหน้าทวินบุตรสมบัติเอกนิษฐ์ปัญญาและก็บิลโรซิมาเป็นกองหน้าตัวเป้าส่วนเทโรครับอันดับสิบของตารางก็ผลงาน สามสิบสี่ แต้มจาก ยี่สิบแปด นัดรอดตกชั้นแล้วนะครับทางโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคจะขาดเพียงแค่ชุมพลบัวงามที่ติดโทษแบนระบบการเล่น สามห้าสอง ครับผู้รักษาประตูสินทวีชัยหทัยรัตนกุลลงเฝ้าเสาเซนเตอร์สามคนเฉลิมศักดิ์อักขีไอแซคฮอนนี่และกรวิทย์นาวิเศษลงมาแทนที่ของชุมพลคู่มิดฟิลด์ชานุกุลการินก็กลับมาแล้วเหมือนกันนะครับคู่กับเลสลี่และวันชัยจารุนงครานวิงแบ็คขวาเอกชัยสำเรและซ้ายสัญชัยนนทศิลาส่วนคู่กองหน้าธีรเทพวิโนไทยกับอาทิตย์บุตรจินดาเลกแรกเนี่ยเทโรครับชนะเชียงใหม่ หนึ่งศูนย์ นัดนี้ทัพช้างเผือกจะเล่นสั่งลาแฟนบอลในบ้านของตัวเองเป็นเกมเหย้าครั้งสุดท้ายบนเวทีลีกสูงสุดในซีซั่นนี้เพราะว่าเกมที่สามสิบต้องไปเล่นนัดเยือนผมเชื่อลึกๆนะครับว่าสุดท้ายเชียงใหม่ยูไนเต็ดนั้นจะมองถึงการชนะได้ครับอีกคู่ในเวลา หกโมงเย็นเหมือนกันสมุทรปราการเปิดบ้านรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดถ่ายทอดสดสองช่องทางททบห้าทางทีวีนะครับแล้วก็ เอ ไอ เอส Play เหมือนเดิมออนไลน์สมุทรปราการเนี่ยอันดับสิบห้าของตาราง ยี่สิบห้า แต้มจาก ยี่สิบแปด นัดหลังจากเพิ่งบุกชนะสุพรรณในเกมล่าสุดมาก็จุดความหวังมาเลยครับกุนซือโยชิดะไม่มีตัวติดโทษแบนก็จะจัดเต็มเพื่อหวังสามแต้มก่อนและไปลุ้นผลของคู่อื่นต่อซึ่งเขี้ยวสมุทรต้องชนะทั้งสองนัดและก็ลุ้นให้สุพรรณบุรีเก็บได้ไม่เกินสามคะแนนในสองเกมที่เหลือรวมถึงแช่งให้ประจวบแพ้นัดสุดท้ายกับเมืองทองด้วยถึงจะรอดตกชั้นด้วยเงื่อนไข head to head เท่ากันแต่ลูกได้เสียจะดีกว่า สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูใช้ปฏิวัติคำไหมลงเฝ้าเสาแผงหลังสี่คนสุพนันท์บุรีรัตน์อาริสซาริโฟวิชสรายุทธสมพิมพ์แล้วก็ชัยวัฒน์บูราณถือว่ามาเต็มแล้วนะครับหลังจากขาดตัวหลักไปจากเกมก่อนคู่มิดฟิลด์ยูโตโอโนะจับคู่กับนพพลพลคำปีขวาเป็นเจริญศักดิ์วงกรซ้ายเป็นไดสเกะซากาอิกองหน้าชยวัฒน์ศรีนาวงศ์กับซามูเอลโรซาครับส่วนจงอางพยองอันดับแปดของตารางสามสิบเจ็ดแต้มจากยี่สิบแปดนัดก็รอดตกชั้นไปก่อนหน้านี้แล้วครับกุนซืออย่างคาร์ลอสเอดูอาโดปาเรราจะขาดเอเลฟที่ติดโทษแบนจากการโดนใบแดงโดยตรงในเกมที่เสมอกับแบงคอกก่อนหน้านี้ระบบการเล่นนะครับของขอนแก่นสามห้าสองยศพลเทียงดากลับมาลงเฝ้าเสาอีกครั้งหนึ่งเซนเตอร์สามคนนะครับมีณรงค์ฤทธิ์บุญสุขโจชัวกรอมแมนและอดิศักดิ์ซอสูงเนินวิงแบ็คขวาภานุพงษ์หานสุริวิงแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นกฤษพรมบุญสารมิดฟิลด์ครับปานเดชาเงินประเสริฐยืนตัวรับแล้วก็ธินากรอสุรินกับโรเบโรคาบราวทำเกมส่วนคู่หน้ายาซินอิสลามีปินโตกับอิฟซันเมโลเป็นเกมที่สนุกแน่นอนนะครับและแสงไฟจะสาดมาที่คู่นี้ครับผมคิดว่าสมุทรปราการต้องการชนะเพื่อต่อลมหายใจและพวกเขาเนี่ยกำลังใจกำลังมาด้วยส่วนขอนแก่นรอดแล้วแต่มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันเหมือนกันผมว่าเต็มที่อยู่แล้วล่ะครับเพื่อเงินรางวัลส่วนหนึ่งก็เป็นอัดฉีดให้กับนักกีฬาได้เพราะว่าถ้าลุ้นจบหนึ่งในแปดเนี่ยจะมีเงินรางวัลถึงแค่ครึ่งบนของตารางก็เชื่อว่าใส่กันอยู่แล้วนะครับปราการจะดูดีกว่าตรงเล่นในบ้านแต่จำไว้นะครับยิ่งเร่งจะยิ่งพลาดเองและนั่นคือจุดที่ขอนแก่นชอบผมมองว่าสกอร์เนี่ยอาจจะลงเอยด้วยการเสมอกันได้แต่สุดท้ายนะครับถ้าสมุทรปราการออกนำก่อนมองถึงการปิดจ็อบเอาชนะได้เลยการต่อลมหายใจนี้ผมบอกให้เลยนะครับว่าเดาผลการแข่งขันยากมากออกได้สามหน้าขอนแก่นทีมเยือนก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะฉกฉวยความผิดพลาดของเจ้าบ้านและใส่ถึงการชนะได้เลยเอาเป็นว่าคู่นี้นะครับขอไม่คาดเดาเยอะออกได้สามหน้าและประตูแรกสำคัญมากๆจริงๆครับไม่ว่าใครจะได้ก็ตามส่วนคู่สุดท้ายวันเสาร์แข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีราชบุรีนะครับเปิดบ้านรับมือกับชลบุรี เอฟ ซี ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก และก็ เอ ไอ เอส Play ทางออนไลน์เหมือนเดิมราชบุรีนะครับอันดับสิบสองของตารางสามสิบสองคะแนนจากยี่สิบแปดนัดต้องการหนึ่งแต้มเพื่อการันตีการรอดตกชั้นซึ่งกุนซืออย่างบรูโน่เนี่ยขาดเพียงแค่จิรวัฒน์ทองแสงพราวคนเดียวเท่านั้นนะครับระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่งผู้รักษาประตูครับเป็นกำพลปฐมอัคกุลเฝ้าเสาแผงหลังสี่คนไดสเกะซาโตะราฟาเอลแจนเซ่นปวีตันทะเตมีแล้วก็เกียรติศักดิ์เจมอุดมมิดฟิลด์คู่กลางครับปฐมชัยเสือสกุลจับคู่กับราชอีอาเยสฟาเดลส่วนสามแนวรุกกสิเดชเวทยาวงศ์สตีเฟนลองจิลสิริโชคกันหนูและก็วางแดเลเป็นกองหน้าตัวเป้าข้ามไปที่ชลบุรีนะครับหล่นไปอยู่อันดับเจ็ดมีสี่สิบสามแต้มจากยี่สิบแปดนัดเกมนี้โค้ชเตี้ยสะสมได้กฤษดากาแมนพ้นโทษแบนกลับมาแต่ต้องลุ้นว่าสภาพร่างกายนักเตะหลายคนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าก่อนนี้ก็มีหลายคนที่ไม่สามารถลงสนามได้ระบบการเล่น สี่ สี่ สอง ครับประตูเป็นชฎิลแซ่เอียะลงเฝ้าเสาแผงหลังนะครับไล่จากขวาไปซ้ายบุครีเหลี่ยมดีกฤษดากาแมนทรงชัยทองฉ่ำและก็ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ส่วนแดนกลางครับสหรัฐสนธิสวัสดิ์ยืนคู่กับรังสรรค์วิรุณศรีปีกขวาเป็นฟาอิกโบเกียซ้ายเป็นเกิกฤทธิ์ทวีการและกองหน้าเดนิสมูริโล กับยูปยองซูครับเล็กแรกเนี่ยชลบุรีถล่ม สามศูนย์ นัดนี้เนี่ยราชบุรีหวังถึงชนะเลยนะครับเพราะต้องการอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งแต้มการันตีการอยู่รอดในไทยลีกบอลเสมอเล่นไม่ง่ายและเชื่อว่าบอลคู่นี้มีแตกหักนะครับมองถึงราชบุรีเนี่ยอาจจะชนะแบบเฉือนๆด้วยซ้ำไปต่อกันที่วันอาทิตย์ครับ สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นแบงคอกรอรับสุพรรณบุรีโอ้โหคู่นี้ก็เดือดครับถ่ายทอดทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ทางทีวีแล้วก็ เอ ไอ เอส Play ออนไลน์เหมือนเดิม BU อันดับสามครับ สี่สิบเจ็ด แต้มจาก ยี่สิบแปด นัดวิทมาไม่มีใครติดโทษแบนนะครับก็ต้องรอดูอาการของมาเนลทอมเบียเพิ่มเติมกองหลังคนสำคัญว่าจะฟิตพอลงสนามได้หรือยังระบบการเล่น สี่สามสาม ประตูเป็นวรุษเมฆบุสิกเฝ้าเสาต่อเนื่องแผงหลังนะครับจากขวาไปซ้ายทริสตองโดพุทธินันท์วรรณศรีเอเวอร์ตันและก็พีรพัฒน์นชยาแดนกลางถ้าเกิดไม่เปลี่ยนเลยก็ใช้ธิติพันธ์พ่วงจันทร์วิสรุตอิมุระและปกเกล้าอนันต์สามกองหน้าเฮเบตี้เฟรนันเดสขวาวันเดอร์ลุยส์เล่นตรงกลางและก็ชนานันท์ป้อมบุภายืนทางซ้ายสุพรรณนะครับอันดับสิบสี่มียี่สิบเจ็ดแต้มจากยี่สิบแปดนัดอาการโคม่าแต่ยังมีโอกาสสู้ก็ต้องคว้าสามแต้มซะก่อนโดยอเดบาโยนะครับจะขาดเพียงแค่ปิยชนกดาริสที่ติดโทษแบนคนเดียวนะครับกองหลังร่างยักษ์ที่ช่วงหลังก็หลุดเป็นตัวสำรองระบบการเล่น สามห้าสอง ประตูนะครับสาวิทขำเปี่ยมแผงหลังใช้เซนเตอร์แบ็กสามคนสลิงคารพรหมสุภะจองอันโชและก็ณัฐพลมาลาพันธ์วิงแบ็กขวาธนาเศรษฐ์สุจริตซ้ายเป็นโมฮัมหมัดนาเซกอและลงต่อเนื่องมิดฟิลด์นะครับธนพงษ์บุญทัพสันติภาพราชนิยมและรอสเซมี่คาราบูเอคู่หน้าก็หวังพึ่งวิลเลียมเอริเก้จับคู่กับดานิโลอัลเวสนะครับเป็นเกมสนุกและต่างฝ่ายต่างต้องการสามแต้มแข้งเทพรักษาอันดับสามก็ต้องชนะช้างศึกยุทธถีต้องการสามแต้มเพื่อความอยู่รอดแต่มองแล้วนะครับอเดบาโยแต้มบุญหมดนะครับเจ้าบ้านจะซิลชัยและทีมเยือนจะจบด้วยการพ่ายแพ้นะครับส่วนคู่ต่อมาในเวลา สิบแปดนาฬิกานครราชสีมาเปิดบ้านรับเมืองทองถ่ายทอดสดสองช่องทางนะครับทีวีททบห้าแล้วก็ เอ เอส Play ออนไลน์โคราชนะครับอันดับสิบเอ็ดของตารางสามสิบสี่แต้มจากยี่สิบแปดนัดรอดตกชั้นเรียบร้อยแล้วครับซึ่งกุนซือเควินแบล็กเวลขาดเพียงแค่เดนิสวิลานูเอวาที่ติดโทษแบนระบบการเล่นจะเป็น สี่ห้าหนึ่ง พิสารดอกไม้แก้วเฝ้าเสาแผงหลังทิติทุมพรชาลีคาฟเฉลิมพงษ์เกิดแก้วและอาดิศักดิ์หันเทศมิดฟิลด์นะครับเมธีทวีกุลการดิแลนเดอร์บรูเกอร์และนฤพลอารมณ์สว่างปีขวาอามาดูออตตาร่าซ้ายเป็นอับดุลฮาฟิดเบอร์ราเฮงและกองหน้าตัวเป้าชินทาโร่ชิมิสึนะครับส่วนเมืองทองขึ้นมาอยู่อันดับสี่ของตารางมีสี่สิบหกแต้มจากยี่สิบแปดนัดก็มาริโอเนี่ยจะขาดวัฒนากรสวัสดิ์ละครที่ติดโทษแบนแล้วก็ลุ้นอาการบาดเจ็บของกองหลังคนสำคัญอย่างลูคัสโฮชาด้วยระบบการเล่นนะครับ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง หรือว่าเอายืนจริงๆเนี่ยคือ สี่สองสามหนึ่ง นั่นแหละครับประตูคือสมพรยศแผงหลังสุพรปีนากาตาโพชาติชายแสงดาวเจสเปอร์นีโฮมแล้วก็บุญทวีเทพวงศ์คู่มิดฟิลด์พิชาอุทรากับวีระเทพป้อมพันธ์แนวรุกวิลเลมป๊อปซาดอมีซาเยฟวงศกรชัยกุลเทวินและก็หน้าเป้าฟอร์มแรงอย่างเฮนรี่อานิเยเลขแรกนะครับกิเลนพยองถล่ม สี่หนึ่ง ก็นัดนี้ศักดิ์ศรีล้วนๆครับเจ้าบ้านทัพแมวรอดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนี้เล่นโกยโบนัสจากบางยีวรวีมกุดีฝ่ายบริหารเพียงอย่างเดียวนะครับส่วนเมืองทองยังมีภารกิจจบอันดับสามก็ใส่กันมันแน่และเชื่อว่ากิเลนผยองจะบุกซิวชัยได้นะครับคู่สุดท้ายหนึ่งทุ่มการท่าเรือเปิดบ้านเจอกับหนองบัวพิชยะถ่ายทอดทาง เอ ไอ เอส Play ช่องทางเดียวนะครับสิงห์เจ้าท่าอันดับเก้าของตารางสามสิบหกแต้มจากยี่สิบเจ็ดนัดกุนซือเจเด็ดมีลาภจะขาดวิลเลียมไบเดเชอร์ที่ติดโทษแบนจากการโดนใบแดงโดยตรงนะครับและก็ระบบการเล่นคงเป็น สี่ สี่ สอง ในเกมนี้ประตูกวินธรรมสัจจานันท์แผงหลังอดิศรพรหมรักธนบูลเกษารัตน์ดาบิดโรเชล่าและจตุรพัฒน์สัตธรรมคู่กลางโกซุนกีกับศิวกรจากคูประสาทปีขวาประกรณ์เปรมพักซ้ายเป็นบดินทร์ผาลาและคู่หน้าเซคิโอโซเรสปั้นเกมให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนครับหนองบัวอันดับห้าของตารางสี่สิบสี่คะแนนจากยี่สิบแปดนัดมีลุ้นอันดับสามอีกด้วยซึ่งโค้ชวังธวัชชัยดรงอ่องตระกูลไม่มีแฮมิลตันซัวเรสดาวซันโวไทยลีกที่ติดโทษแบนระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับประตูเป็นกิติคุณแจ่มสุวรรณแผงหลังจากขวาไปซ้ายฉัตรชัยเจกลางแอร์ตอนติราบาซี่สถาพรแดงศรีและก็อภิสิทธิ์แสนศรีคำม้วนมิดฟิลด์คู่กลางครับวิชิตชัยช่วยศรีนวลกับทัศนพงษ์หมวดดารักโดยมีเลอสันเทียมราชปั้นเกมสามกองหน้ามามูดบารอสทาเดลี่และเอียนแรมซี่นัดนี้ก็สนุกแน่นอนครับแต่เสียดายที่จะไม่ได้เห็นแฮมิลตันซัวเรสว่าที่ดาวซันโวประจำซีซั่นนี้และก็ว่าที่กองหน้าคนใหม่ของสิงห์เจ้าท่าในซีซั่นหน้าผลสกอร์เชื่อว่าบนถิ่นแพทสเตเดียมไม่มีเงื่อนไขอื่นถ้าเกิดการท่าเรือมี character ของความเป็นทีมใหญ่หลงเหลืออยู่ต้องสามแต้มเท่านั้นที่แพทสเตเดียมนะครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเก่งก่อนเกมอย่าลืมนะครับเหมือนเดิมสแกน คิว อาร์ Code กันเข้ามาได้นะครับอุดหนุนสินค้าของทางโกหมึกกับทางคิดไซด์โค้งนี่เลยครับมี gift set แจกให้ด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อในราคาเท่าไหร่ก็ตามนะครับมีโอกาสในการลุ้น gift set นี้เพียงแค่สแกนเข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์ของเราเท่านั้นเองแล้วก็ทุกๆออเดอร์สามร้อยบาทนะครับมีสิทธิ์ในการรับของรางวัลเพิ่มเติมอย่างที่ผมบอกไปนะครับมีเสื้อจากสโมสร บี จี ในเกรดแฟนบอลมีของรางวัลของที่ระลึกมากมายจากของโกหมึกแล้วก็ของ บี จี แล้วก็ gift set แบบนี้แจกเพิ่มให้อีกรวมถึงยอดซื้อนะครับ สองพัน บาทครบเมื่อไหร่เดี๋ยวผมแจกเสื้อคิดไซโค้งนี้แถมไปให้อีกเลยนะครับเลือกไซส์บอกแอดมินโกหมึกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวของมาก็ส่งตามไปอย่างแน่นอนอย่าลืมนะครับกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ด้วยขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับกำลังใกล้แล้วจะ สองแสน Subscribe สุดสัปดาห์นี้ถึงแน่นอนนะครับเหลืออีกประมาณสัก สองถึงสามร้อย คนยังไงกดกันเข้ามานะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูเราแล้วก็ยังติดตามต่อและคนใหม่ๆก็ยังเข้ามากันเสมอนะครับยังไงสองช่องทางทั้ง YouTube Subscribe ทั้ง Facebook กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ